สวัสดีค่ะ Topsib เบียน ถ้าพูดถึงเต่า เราคงนึกถึงสัตว์น้อยหลังตุง รูปร่างต้วมเตี้ยม อายุยืนเป็นร้อยร้อยปี แต่ทุกคนจะรู้ไหมว่า มีเต่ามากมายหลากหลายสายพันธุ์ ซึ่งมีรูปร่างแปลกตาน่าเหลือเชื่อสุดๆ ว่าแล้วก็จะพาเพื่อนๆไปดูกันเลยว่า เต่า 12 ชนิดสุดแปลกที่น่าเหลือเชื่อนี้ จะมีสายพันธุ์ใดกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกัน เต่าเผือกอัลบิโน ถึงจะเป็นเต่าแต่พวกเขาก็เผือกได้นะแต่เดี๋ยวก่อนค่ะ เรากำลังหมายถึงความผิดปกติทางพันธุกรรม ที่เกิดขึ้นได้เพียง1 ในแสนตัว โดยความผิดปกติที่ว่านี้เกิดจากการขาดเม็ดสีเมลานิน จนมีสีอ่อนกว่าปกติกลายเป็นเต่าเผือกอัลบิโน ซึ่งมีหลายสี ทั้งแดง ส้ม ชมพู เหลือง หรือเขียวอ่อน แถมพวกมันมีสายตาไม่ดีจนเผือกใครไม่ได้ หลบผู้ล่าไม่ได้ จึงมีชีวิตเสี่ยงอันตรายสูง แต่ถ้านำมาเลี้ยงเองจะยืดอายุพวกมันได้เหมือนเจ้าโฮปตัวนี้ค่ะ ที่แหวกแนวกว่าเต่าเผือกตัวอื่นๆ เพราะนอกจากมีผิวสีสันสะดุดตาแล้ว หัวใจของมันยังอยู่นอกร่างกาย แถมเจ้าของดูแลให้น้องแฮปปี้ทุกวัน โอ้ย ทั้งแปลกทั้งแหวกแนวแบบนี้ก็กลายเป็นขวัญใจของใครหลายคนไปเลยค่ะ ตะภาพหัวกบ อะไรเอ่ยหน้าตาเหมือนกบ แต่มีกระดองหลัง แถมหัวหดได้ด้วย ติ๊กตอก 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 เฉลยเลยแล้วกัน คำตอบคือตะภาพหัวกบนั่นเอง อ่ะ ไม่เชื่อไปดูภาพกันเลย รูปร่างของมันแบนเรียบละมุนทั้งตัว แถมชีวิตส่วนใหญ่ฝังตัวใต้ผืนทราย รอเหยื่ออย่างกุ้งหรือปลาผ่านหน้า แล้วค่อยยืดคอออกมาจับเหยื่อกินซะเลย แต่การฝังตัวใต้ทรายก็ไม่อาจรอดพ้นสายตามนุษย์ได้ แถมยังถูกคุกคามที่อยู่อาศัยจนเกือบจะสูญพันธุ์ไปแล้ว จนกระทั่งปี 2019 มีคนซื้อตะภาพหัวกบจากชาวประมงรายหนึ่งในกัมพูชา ด้วยราคาราวๆ 2,500 บาท เพื่อส่งมันไปยังศูนย์อนุรักษ์เต่าแม่น้ำโขงในซัมบอ จังหวัดกระแจะ ก่อนนำไปปล่อยกลับสู่ธรรมชาติตามเดิม งานนี้เล่นใหญ่ไฟกระพริบ มีชาวบ้านและพระสงฆ์มาอวยพรให้น้องตะภาพโชคดีมีชัย อยู่รอดปลอดภัยด้วยละค่ะ เต่ามาตามาตา ฝูงปลาเหล่านี้คงจะงงเป็นไก่ตาแตก ที่จู่ๆเพื่อนของพวกมันหายไปอย่างไร้ร่องรอยโดยไม่มีใครเอะใจว่า อยู่ใกล้กับจอมเขมือบน้ำว่าเต่ามาตามาตา แห่งลุ่มน้ำในอเมริกาใต้ นอกจากจะมีรูปร่างเก๋ไก๋เหมือนใบไม้แห้งแล้ว ยังมีท่อหายใจเหมือนงวงที่สามารถโผล่ขึ้นมาสูดอากาศบนผิวน้ำได้ โห เก่งขั้นเทพเกินไปแล้ว แม้เต่าชนิดนี้มีสายตาไม่ดี แต่การได้ยินและผิวหนังมีประสาทสัมผัสเป็นเลิศ ทำให้มันจับความเคลื่อนไหวรอบด้านเหมือนมีเรดาร์ติดตัว แถมวิธีล่าเหยื่อยังว่องไว จนใครๆมองแทบไม่เห็น เมื่อไหร่ก็ตามที่เหยื่อว่ายน้ำเข้ามาใกล้ มันเปิดพลังดูดแบบสูญญากาศ ฮุบเหยื่อเข้าไปให้หายวับไปกับตา งานนี้ใครได้เห็นการดูดอันทรงพลังไม่แพ้หลุมดำ คงร้องว้าวกันบ้างละ เต่าแม่น้ำมาลี ถึงจะเป็นเต่า แต่ไม่กี่คนที่จะรู้ว่ามีเต่าสายพันธุ์หนึ่งมี skill การดำน้ำที่สุดยอดไม่แพ้นักประดาน้ำ พูดไปอาจจะไม่เชื่อ แต่สำหรับเต่าแม่น้ำมารี มันคือตัวจริงเสียงจริง ที่มีจุดขายด้านการใช้ต่อมพิเศษในการหายใจใต้น้ำทำให้พวกมันอยู่ใต้น้ำได้นานถึง 72 ชั่วโมงติดต่อกันโดยไม่ต้องพึ่งถังออกซิเจน ซึ่งด้วยการใช้ชีวิตใต้น้ำได้นานทำให้พวกมันมีทรงผมสีเขียวสุดจี๊ดที่ไม่ว่าซาลอนไหนๆยังต้องทึ่ง จนมันได้รับฉายาว่าเต่าพัง ซึ่งจริงๆ แล้ว ผมสีเขียวคือสาหร่ายที่เติบโตบนหัวของมัน แถมบางครั้งยังโผล่บนกระดองให้เราได้เห็นกันอีกด้วย จึงทำให้เต่าชนิดนี้นิยมเลี้ยงในออสเตรเลีย แถมมีอายุยืนได้ถึง 100 ปีเลยแหละค่ะ เต่ากระพืออินเดียสีเหลือง ใครเห็นเป็นต้องอึ้งนึกว่าชีสเบอร์เกอร์เดินได้ อย่าเพิ่งตกใจไปค่ะ เพราะนี่คือเต่ากระพืออินเดียสีเหลือง เต่าสายพันธุ์หายาก ซึ่งพบได้ในอินเดียศรีลังกา ปากีสถาน บังกลาเทศ หรือเมียนมา โดยมันไม่ใช่สายพันธุ์แปลกใหม่แต่อย่างใด เนื่องจากมีลักษณะทางพันธุกรรมที่ผิดปกติ หรือการขาดเม็ดสีที่เรียกว่าไทโรซีนมาตั้งแต่กำเนิด กลายเป็นเต่าเผือกอย่างที่เห็นทำให้ทุกครั้งที่พบเจอตามสถานที่ต่างๆ ก็กลายเป็นไวรัลบนโลกออนไลน์ ทั้งในอินเดียหรือออสเตรเลีย เนื่องจากผู้คนส่วนใหญ่ มักนำเต่าตัวนี้ไปเปรียบเทียบกับชีส ไข่ดาว หรือขนมพายพระจันทร์อันแสนอร่อย เอาเป็นว่าใครมองว่าน้องเป็นอะไรก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคล แต่สำหรับแอด น้องจะเป็นอะไรก็ดูน่ารักน่าทะนุถนอมแล้วล่ะค่ะ เต่าแม่น้ำเหนือ ใครว่าแค่กิ้งก่าที่เปลี่ยนสีได้เท่านั้น เต่าก็สามารถเปลี่ยนลุคสุดแซ่บได้ไม่แพ้กัน เหมือนเต่าแม่น้ำเหนือ หนึ่งในสายพันธุ์เต่าน้ำจืดและน้ำกร่อยที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนี่แหละค่ะ โดยมันมีขนาดใหญ่อยู่ที่ราวๆ 60 เซนติเมตร นอกจากจะเด่นในเรื่องความใหญ่ยักษ์แล้ว สีสันสุดจี๊ดที่เนรมิตได้ด้วยตัวเองในฤดูผสมพันธุ์ก็รสไม่แพ้กัน โดยตัวผู้จะโชว์ลำคอสีแดงสดเพื่อดึงดูดตัวเมีย หรือส่งสัญญาณให้พวกพ้องได้รู้ว่า เฮ้ย เป็นตัวผู้นะเว้ย อย่ามาทำใจเกเรเชียวนะ ซึ่งปกติแล้วพวกมันไม่ได้ก้าวร้าวหรือเป็นพิษแต่อย่างใด เลือกกินเฉพาะพืชน้ำทั่วไป หรือสัตว์น้ำขนาดเล็กเท่านั้น ใช้ชีวิตเรียบง่ายสมถะขนาดนี้ จึงไม่แปลกที่พวกมันจะมีอายุยืนได้ถึง 100 ปีเลยค่ะ เต่ามีเขา เป็นข้อเท็จจริงที่ทำเอาคนเราเซอร์ไพรส์สุดๆ เมื่อรู้ว่าเต่ามีเขามาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์แล้วจ้า เพราะมีข้อมูลมาจากการตรวจสอบฟอสซิลเต่าในเกาะแห่งหนึ่งของออสเตรเลียทำให้เห็นว่าเต่าตัวนี้มีขนาดใหญ่กว่า 2 เมตร ส่วนเขาของมันวัดได้ความยาว 60 เซนติเมตร คาดว่าระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้พวกมันสูญพันธุ์เมื่อราว 2,000 ล้านปีก่อนนั่นเอง อย่างไรก็ตาม เต่ามีเขากลับมีอยู่จริงในปัจจุบัน โดยชายชาวญี่ปุ่นคนหนึ่ง พบเจอเต่าชนิดนี้ระหว่างตกปลาโดยบังเอิญ จึงมอบให้สวนสัตว์เลื้อยคลานไอซู ที่เมืองคาวาสุไปตรวจสอบ แม้นักวิจัยระบุว่าเขาของมันที่ยาว1เซนติเมตรเกิดจากเซลล์ที่ตายแล้ว แต่ทีมงานได้นำไปเพาะพันธุ์เพื่อไปศึกษา และลุ้นกันว่าจะเจอเต่ามีเขารุ่นต่อไปหรือไม่ค่ะ เต่าอัลลิเกเตอร์ อย่าเพิ่งตกใจคิดว่า เอ๊ะ นี่เราหลงเข้ามาในยุคดึกดำบรรพ์หรือเปล่านะ เพราะตัวที่เห็นอยู่นี้คือเต่าอัลลิเกเตอร์ สัตว์หายากที่มีน้ำหนักกว่า 100 กิโลกรัม พบได้ในน่านน้ำแถบตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐ ด้วยลักษณะที่ดูเหมือนสัตว์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ จึงได้ฉายาว่าเต่าไดโนเสาร์ เห็นหน้านิ่ง แต่จริงๆแล้วร้ายกาจนักนะ เพราะมันมีแผนล่อเหยื่อชั้นเลิศ โดยจะกบดานไม่ขยับเขยื้อนอยู่ในน้ำ แถมอ้าปากทำเนียนเสมือนว่าก้อนหินก้อนหนึ่ง ที่สำคัญยังมีลิ้นคล้ายหนอนเพื่อล่อตาล่อใจปลาหลากชนิดให้แหวกว่ายเข้ามาใกล้ๆ และแล้ว เฮ้ย เต่าขย้ำเหยื่ออันโอชะโดยไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ จัดเป็นการหากินที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ฟอสซิลเต่ายักษ์ดึกดำบรรพ์ ถ้าใครจะบอกว่าเต่ามีขนาดใหญ่เทียบเท่ารถยนต์ คงขำกรามค้างแน่ๆ แต่เชื่อไหมว่ามันมีอยู่จริง เพราะมีผู้พบซากฟอสซิลเต่าโบราณ คาร์บอนิมิสคอฟินีหนึ่งในสายพันธุ์เต่าน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลก อยู่ในน่านน้ำแห่งหนึ่งของโคลัมเบีย มีความยาวเกือบ 2 เมตร มีอายุเก่าแก่ถึง 60 ล้านปี นอกจากนี้ยังมีฟอสซิลเต่ายักษ์สตูเพนเดมิส ที่เหล่านักวิทยาศาสตร์ค้นพบในพื้นที่ทะเลทรายทาทาคัว ซึ่งมันมีกระดองบิ๊กเบิ้มยาวเกือบ 3 เมตร และหากยังมีชีวิตอยู่ อาจมีน้ำหนักมากถึง 1.25 ตัน ทั้งนี้มีรายงานว่าจุดค้นพบเคยเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเมื่อ 10 ล้านปีก่อน มันคงเดินต้วมเตี้ยมและใช้ขากรรไกรอันทรงพลังหาอาหารจำพวกหอยเล็กๆไปจนถึงจระเข้ทั้งตัว เรียกได้ว่าถ้ามันยังมีชีวิตอยู่ ดีไม่ดีอาจจะเขมือบเราแทนก็เป็นได้ Diamondback Terrapin ถ้าจะกล่าวถึงเต่าที่ขายหน้าตาอย่างแท้จริง จะพลาดเรื่องเต่า Diamondback Terrapin ได้ยังไง เพราะมันเป็นเต่าขนาดเล็ก ความยาวอยู่ที่ราวๆ 13-25 เซนติเมตร มีกระดองลายเพชรสีสันสวยงาม นิสัยน่ารัก เลี้ยงง่าย จึงทำให้ผู้คนนิยมนำมาเป็นสัตว์เลี้ยง แถมปรับตัวได้ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม จึงไม่ค่อยมีปัญหาด้านสุขภาพ เพราะธรรมชาติของพวกมันจะอาศัยอยู่ในน้ำกร่อยแถบชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติก ทั้งนี้เพื่อนๆจะนำไปเลี้ยงตัวเดียวก็ได้ แต่ถ้าเลี้ยงเป็นกลุ่ม น้องจะยิ่ง happy เลยค่ะ เพราะเป็นเต่าชอบเข้าสังคม นิยมอาบแดดเป็นหมู่คณะ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าน้องอยู่กันอย่างแออัดจนเกินไป ระวังน้องจะมีอาการหงุดหงิดจนกัดหางกันเองได้ รู้อย่างนี้ก็อย่าให้น้องโมโหกันนะคะ เต่ากระพืออินเดีย เจ้าเต่าตัวกลมเกลี้ยงลายจุดนี้ แวบแรกนึกว่ามีสิ่งสกปรกติดกระดองหรือเปล่า ไม่เลย จริงๆ แล้วมันคือลายของเต่ากระพืออินเดีย ซึ่งพบได้ตามแม่น้ำแถบเอเชียใต้ ทั้งแม่น้ำคงคา และแม่น้ำสินธุ โดยพวกมันมักนอนอาบแดดพักผ่อนอย่างสบายอารมณ์ตามแม่น้ำที่ไหลเอื่อยๆ เมื่อไหร่ที่พวกมันหิวก็จะมองหาเหยื่อตั้งแต่สัตว์เล็กจำพวกกุ้ง หอย ปู ปลา ไปจนถึงสัตว์ใหญ่อย่างนกพิราบ หากงับเข้าไปไม่เต็มคำ ถ้าทิ้งไปก็คงจะเสียดาย เลยเรียกพวกพ้องมาร่วมปาร์ตี้บุฟเฟ่ต์อย่างสนุกสนาน หรือหากมีอารมณ์อินดี้ไม่อยากจับเหยื่อ ก็จะกินพืชน้ำหรือซากสัตว์ที่ตายแล้วแทน เสมือนเป็นผู้รักษาความสะอาดแห่งน่านน้ำ อย่างไรก็ตาม ถ้ามีซากสัตว์หรือสิ่งสกปรกจนกลายเป็นมลพิษทางน้ำ น้องเต่าก็สุดจะทนเหมือนกันค่ะ เต่าคองู ถ้าเห็นหัวของสัตว์ชนิดนี้คงต้องวิ่งหนีกันจ้าละหวั่นเพราะคิดว่ามันเป็นงู แต่พอดูดีๆแล้ว อ้าว มันเป็นเต่า ใช่ค่ะ เจ้าเต่าคองูตัวนี้ เป็นสัตว์ประจำถิ่นของเกาะโรตี ประเทศอินโดนีเซีย เป็นเต่าที่ไม่เคยกลัวจนหัวหด เพราะคอยืดยาวได้ 23 เซนติเมตร ทำให้มันหดหัวตรงๆไม่ได้ ต้องใช้วิธีเอียงคอแทน ถือเป็นการฉีกกฎวงการเต่าอย่างสิ้นเชิง แถมเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่หายากที่สุดในโลกอีกด้วย โดยทั่วไปแล้ว พวกมันชอบอาศัยตามนาข้าวหรือหนองน้ำ แต่ด้วยปัญหาพื้นที่อาศัยถูกคุกคามจากการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืช ทำให้พวกมันเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ แม้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะนำไปเลี้ยงเพาะพันธุ์ ก็ยังไม่แน่ชัดว่าจะขยายพันธุ์ได้ทันหรือไม่ แอดก็ได้แต่รอลุ้นน้องๆคอยาวรุ่นต่อไป ให้มีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยทุกตัวกันนะคะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ